ไม่เจ็บไม่เจ็บอะไรเลยใช่ไหม นี่กดขากดเข่าไม่เจ็บ กดสะโพกไม่เจ็บ แต่เจ็บร้าวๆอย่างนี้เป็นที่หลังแน่นอน เพราะว่าหลังเนี่ยถ้ามันเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมันจะกดมันจะวิ่งอย่างนี้เลย แต่กดไม่เจ็บ ตอนแรกคนไข้สงสัยเอ๊ะทำไมเจ็บเข่านึกว่านั่งผิดท่า
อืม
นั่งผิดท่านะอาจจะใช่ คือนั่งอาจจะก้มมากเกินไป หรือมี pressure มากเกินไปทำให้หมอนรองกระดูกหลังมันปิ้น แบบนี้นะ
อืม
เจออาการอย่างนี้ลองดูทำเองได้ นี่นะฮะเหยียดขาขึ้นอย่างนี้นะแล้วยกขึ้นปุ๊บปวดไหม
ค่ะ อ่ะอันนี้โอเคอยู่
พอขึ้นมาแค่นี้
ตึงๆนิดนึงแต่ก็ไม่
ตึงๆนะพอทำอย่างนี้ปุ๊บ
เออแต่
ปวดมากขึ้นเนี่ย พอกระดกข้อเท้าปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เส้นประสาทมันตึง
ใช่ใช่
แล้วมันก็จะวิ่งลงมาถึงตรงนี้ ใช่ปะตรงนี้คือน่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังอันที่4ต่อ5นะ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งนี่ จึงจึง
อ่า
จึงไม่เจ็บอะไรทั้งสิ้น
อ่า
พวกนี้ MRI ดูก่อนว่าหมอนรองกระดูกหลังมันทับเส้นไหม ถ้าทับไปดึงหลังดูก่อน ดึงหลังถ้าดีขึ้นไม่ต้องทำอะไร ก็กายภาพออกกำลังกายกล้ามเนื้อ ถ้าไม่ดีขึ้นก็ฉีดยาเข้าโพรงไขสันหลัง ถ้ายังไม่ดีขึ้นอีกก็อาจจะต้องผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปหยิบหมอนออก